เราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะผ่านอะไรกันมาเยอะ
เรียนรู้กันมาเยอะมากพอสมควรแล้วแต่งสักทีเหอะ
ค่ะ คงไม่ได้รอนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามีการพูดคุยกันบ้างไหมมันก็มีเพราะว่านี่ก็คือครบรอบ11ปีแล้ว หนูก็เลยไม่คาดหวังเพราะหนูเคยบอกเขาแล้วว่าถ้าจะขอหนูต้องสวย
อันน้ำตาลจ๋า
ค่ะ
ล่าสุดครบรอบ
11ปีค่ะ
11ปีเป็นไงบ้างคะน้ำตาล
ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะก็ ปีนี้ได้เดินทางไปบาหลีอะไรเงี้ยค่ะก็คือทุกปีอ่ะเวลาฉลองครบรอบก็จะเป็นวันเกิดของเขาอยู่แล้วก็คือวันที่30กันยา
อ๋อเป็นวันที่
ก็รวบยอดเลย
รวบยอดทีเดียวไป
ใช่ค่ะก็ดีเราจะได้ไม่ต้องหาของขวัญบ่อย
เรียนรู้กันมาเยอะมากพอสมควรแล้วแต่งสักทีเหอะ
ค่ะ หนูว่าแล้วว่าวันนี้จะต้องแบบโดนอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าคงไม่ได้รอนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามีการพูดคุยกันบ้างไหมมันก็มีเพราะว่านี่ก็คือครบรอบ11ปีแล้วเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วปีนี้พี่เขาก็มีเรื่องราวในชีวิตแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะทริปนี้ก็ถือว่าตามใจเขาเขาอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าพี่ไผ่เองก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาได้ทำอะไรในสิ่งที่เขาแบบต้องการถึงแม้ว่าเราจะหอมนิดนึงแต่เราก็โอเคเราก็ยังแบบพร้อมสู้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าทริปนี้ตาลก็อาจแบบคาดหวังเบาๆว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เพื่อนก็บอกว่า ซื้อชุดขาวหรือยังเนี่ย <laughs> ต้องเตรียมชุดขาวไปแต่หนูอยากจะบอกเลยว่าแบบมันเหนื่อยมาก คือที่พักแม้กระทั่งไดร์เป่าผมยังไม่มีหนูก็เลยคิดว่าแบบฉันจะสวยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมัน หนูก็เลยไม่คาดหวังเพราะหนูเคยบอกเขาแล้วว่าถ้าจะขอหนูต้องสวย
เอาบอกมาเลย
<laughs> ต้องบอกก่อนคือถ้าขอตอนไม่สวยต้องขอใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าสำหรับตาล11ปีมันก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วสำหรับแบบฐานะแฟนมันเตรียมที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ก็มันก็มีเรื่องราวให้เราได้ปรับตัวเรื่อยๆนะคะให้เราแบบได้เซอร์ไพรส์เรื่อยๆแล้วมันเหมือนมันเติบโตด้วยกันไปเรื่อยๆในแต่ละช่วงจังหวะของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างปีนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็พยายามให้กำลังใจเต็มที่แล้วช่วงคุณพ่อเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นพี่ไผ่ก็บวชรีบบวชทุกคนก็คิดว่าบวชแล้วต้องเบียดแน่เลยแบบว่าจะต้องแต่งงานแน่เลยแต่ที่จริงแล้ว เขาบวชเพื่อคุณพ่อเขาครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ออกมาพูดตรงนี้ไม่ได้ว่าคุณพ่อป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ได้คุยกันมากขึ้นคือคุยไปทางยังไงอะคะตา
มันเหมือนแผนชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้วก็ พอเราผ่านในเรื่องราวของคุณพ่อมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมาคุยกันจริงจังเรื่องของชีวิตมากยิ่งขึ้นว่าโอเคชีวิตบั้นปลายของตาลตาลอยากเป็นแบบไหนอยากใช้ชีวิตยังไงคุณพ่อคุณแม่ของเราครอบครัวของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนมีการวางแผนมากยิ่งขึ้น
แสดงว่า
เหมือนเพราะว่าผ่านเรื่องราวแบบนี้มาด้วยเราเลยยิ่งทำให้แบบละเอียดกับการวางแผน step ต่อไปมากขึ้นด้วยไหม
ใช่ค่ะใช่เราก็วางแผนมากขึ้นแล้วก็ คิดถึงอนาคตมากขึ้นอย่างงี้มากกว่าปกติแล้วเราจะแบบใช้เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่ใช่ใช้ชีวิตไปวันๆ <laughs> หมายถึงว่าแบบ
เออมันอย่างนั้นแหละ
มันไม่ได้ plan แบบเรื่องราวในชีวิตขนาดนั้นแล้วก็เหมือนเรื่องของครอบครัวมันดูเป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่าพอมันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเราก็ต้องกลับมาคิดมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
อนาคตที่วางไว้คือมันเพราะว่าเพื่อครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วยไหมคะ
เพื่อครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะว่า ทางคุณพ่อตาลก็แบบถามอะไรอย่างเงี้ยทางแบบทางเขาเองทางมันเหมือนพอเกิดเหตุการณ์ของคุณพ่อพี่ไผ่เหมือนครอบครัวเราก็ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามนี่คือถามหางานแต่งว่าถามหาหลานค่ะ
<laughs> อาจจะข้าม step เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นปีคุณพ่อตาลแบบเพิ่งรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ผ่านความเป็นความตายมาเขาก็แบบเริ่มคิดถึงแล้วเพราะตอนนี้เราก็32แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็อยาก
แต่ก็ยังคิดว่าจะมีงานแต่งงานใช่ไหมเพราะบางคู่ที่คบกันไปนานๆเขาก็คือมองข้ามจุดนั้นไปแล้ว
ก็ตาลว่าสำหรับตาลมันก็ยังเป็นความฝันของตาลอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ บอกยังไงน้องตามใจน้องเลยอยากจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามงานแต่งที่เราไปงานเพื่อน
อ่า
เพื่อนคนนี้แต่งแบบนี้อ่ะจำไว้เพื่อนคนนี้แบบนี้จำไว้อะไรอย่างเงี้ยเป็น reference จำไว้เรื่อยๆ
กลัวกลัวถ้าพี่ไผ่คิดแล้วจะแบบไปจัดในป่าในเขา
จบที่ adventure
adventure ก็อย่างที่ตาลบอกว่าไม่สวยต้องขอใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเขาก็ชอบมาถามเล่นๆว่าจะที่เหนือไหมที่ใต้ไหมทะเลไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครอบครัวเขาแบบ ทางคุณพ่อของพี่ไผ่เมื่อก่อนเขาอยู่ที่จังหวัดตรังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเอ๊ะทะเลก็ดีนะน้องแต่เราก็แบบภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ลุ้นกันเร็วๆนี้แหละเนาะ
ก็ลุ้นๆ
ยังบอกไม่ได้
ปีนี้ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า
ยังบอกไม่ได้อย่างนี้เลยไหม
หนูก็ลุ้นอยู่เดี๋ยวผู้จัดการคือมองจิกแล้วนะแบบว่า แม่บอกว่าแม่ขอก่อนลูกขอก่อนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะปีหน้าปีหน้าว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่ากันทีถามเป็นปีๆไปค่ะ
อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าเธอจะ